มันก็มีผลจริงๆแล้ว ทางกรมโรงงานก็ได้ลงมาตรวจสอบแล้วนะก็จะหาทางแก้ไขซึ่งตอนนี้ทางโรงปูนก็กำลังหาแนวทางแก้ไขอยู่ว่าจะหาทางออกแบบไหนกันดีนะครับซึ่งในตอนนี้ก็กำลังดำเนินการกันอยู่ ครับ
ที่ว่านี่คือมีเรื่องของอะไรบ้างครับว่าคือผู้โดยสารหรือว่าหรือว่าเรื่องของ ไปเกษตร
มันก็มีทางด้านสุขภาพนะโดยเฉพาะในแสวงนี่ที่อยู่ติดโรงงานมาก แล้วก็อีกหลายๆหลังคาเรือนนะที่ไม่ได้แจ้งความประสงค์มา แต่ในที่แจ้งความประสงค์มาแล้วก็จะเข้าไปทันทีนะครับ ทางพืชผลเกษตร ตามที่ได้ฟังเสียงจากชาวบ้านก็มีบ้างนะครับ ก็เป็นบางส่วนนะที่เข้ามาเพราะการประชุมประชาคมหมู่บ้าน เมื่อครั้งที่แล้วนี้ก็มีคนแจ้งนะครับก็หลายๆหลายๆอย่างก็หลายๆส่วน เข้ามาตอนนี้ก็กำลังช่วยกันดูแลอยู่นะครับ
จากวันนั้นที่โรงงานหลังจากทางโรงงานบอกว่าจะจะแก้จะแก้ไขให้
ตอนนี้นะครับจากวันนั้นมาวันนี้ กลางวันไม่ค่อยมีนะครับเท่าที่เฝ้าสังเกตดูหรือว่าชาวบ้านมาแจ้ง ส่วนมากจะมีกลางคืนนะครับก็จะมีเรื่อง ทางฝุ่นละอองกับเสียงนะอันนี้เป็นเป็นหลัก กับโดยเฉพาะบ้านที่อยู่ใกล้กับ โรงงานนะครับ
ทำไมเหตุผลที่ ที่ที่เราคิดว่าทำไมตอนคืนถึงได้ยินเสียงแล้วก็ฝุ่นละอองมากกว่ากลางวัน
อันนี้เท่าที่ได้คุยกันนะมันบางทีกลางคืนเนี่ย ไม่ทราบว่าทางพนักงานเขาจะอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ตอนนี้นะแต่เท่าที่ได้รับแจ้งก็คือว่า กลางคืนเนี่ยมันหนักกว่ากลางวันแต่กลางวันนี่มันจะมันจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่ามันจะหนักไปทางด้านกลางคืนมากกว่าและเรื่องเสียงก็คิดว่ากลางคืนมันเงียบอะเนาะ มันก็คงจะดังมันก็คงจะดังหน่อยว่าช่วงกลางคืนนะครับมันไม่มีอะไรมารบกวนเสียงว่าคงจะ ดังเพิ่มขึ้น แล้วกรมโรงงานก็ได้ได้เข้ามาวัดได้เข้ามาตรวจสอบแล้วเรื่องนี้นะครับ ก็เอกสารก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ที่เทศบาลก็มีนะครับอยู่ที่หมู่บ้านก็มี
ครับผมอย่างล่าสุดเห็นบอกว่ามีการประกาศขายบ้าน อ่าหลายบ้านที่ได้รับผลกระทบ
อ๋อในส่วนเรื่องที่ประกาศขายบ้านได้รับผลกระทบ อันนี้ทางคณะกรรมการหรือว่าทางไตรภาคีนะครับที่ตั้งกันขึ้นมานะครับแล้วก็ทางโรงงาน ก็ได้ให้คนลงมาสอบถาม นะครับยี่สิบหลังคาเรือนนี้แล้วแต่ตอนนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการอยู่นะครับก็กำลัง ถามชาวบ้านอยู่ว่าในการที่จะประกาศขายนั้นมี บางหลังอาจจะขายราคาไม่เท่ากันอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ ก็คิดว่าก็คงจะใกล้จะที่ใกล้ที่จะสรุปได้แล้ว
ถือว่าเป็นทางของที่หรือเปล่าครับที่มีการขาย บ้านก็ให้
ถ้ามันถามว่ามันเป็นทางออกที่ดีไหมนะครับเพราะว่า ผมก็คิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีเพราะว่าบ้านนั้นชุมชนยี่สิบกว่าหลังคาเรือนตัวนี้มันอยู่ติดกับโรงงานมากนะครับโดยที่มีบ้านติดกับรั้วของโรงงานเลย แล้วก็มันอาจจะมีฝุ่นจากการ ที่รถนะเทดินหรือว่าเทพวกแร่พวกอะไรในโรงงานตรงนั้นมันเป็นช่วงฟุ้งอยู่นะครับอันนี้ก็น่าเห็นใจกับเขาที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นทางโรงงานก็กำลังดำเนินงานอยู่ครับซึ่งตอนนี้กำลัง รวบรวมหลักฐานอยู่นะครับว่าจะ ราคานั้นจะเท่าไหร่เดี๋ยวก็คงจะ คงจะรู้ผลในเร็ววันนี้เพราะว่าที่ทราบมาก็มีทางกรรมาธิการทางเทพจะลงมา ร่วมประชุมด้วยครับ
ในการขายบ้านให้ทาง ชาวบ้านไม่มีทางออก
คือในการที่ว่ามีทางออกหรือไม่นั้นนะครับตรงนี้นะครับ ผมคิดว่ามันมีในทางนี้ทางเดียวจริงๆครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงงานถ้าขืนอยู่ไปโรงงานมันก็ต้องมันก็ต้องมีผลกระทบอีกนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อตัดปัญหาออกไปเลย นะครับผมคิดว่าทางออกนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับสระบุรีเรื่องของฝุ่นละอองทางจังหวัดคือลงมาดูเรื่องของอะไรบ้าง
ครับ ครับก็ก็มีครับก็ลงมาตรวจสอบดู บ่อยๆนะครับ คอยเช็คอยู่เรื่อยว่ามาตรฐานขนาดไหนนะ ความดังของเสียงขนาดไหนก็ลงมาตรวจสอบอยู่ครับ ก็ทางหน่วยงานก็มีหนังสือแจ้งมาอยู่นะครับ
แล้วพอแนวโน้มดีขึ้นหรือว่าลดลง
นี่ มันก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับถามว่ามันดีเลยไหมมันก็ยังไม่ดีเลยมันก็ดีขึ้นขึ้นมานิดหน่อย นะครับเพราะตอนนี้ก็กำลังดำเนินการกันอยู่ว่า ในที่ว่าดีขึ้นมันจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะดู ผลกระทบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าคุณว่าทางโรงงานเขาบอกเขาได้แก้ไขแล้วมันแก้ไขไปถึงไหนอย่างไรเนี่ยวันนี้ก็คงจะให้ทาง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับระดับจังหวัดหรือว่าระดับกระทรวง ก็คงจะต้องลงมาดูแล้วครับตอนนี้
การประกาศขายบ้านในตำบลพุกลางอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีกว่า ยี่สิบ หลัง เพื่อหนีปัญหาซ้ำซากของคนในพื้นที่หลังต้องเผชิญกับมลพิษทางอากาศจากฝุ่นละอองของโรงโม่หินมานานหลายสิบปีอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดของชาวบ้านในตอนนี้ซึ่งชาวบ้านยอมรับว่าไม่มีใครอยากขายบ้านที่อยู่มาตั้งแต่เกิดแต่ไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้เพราะหากขืนอยู่ต่อไปเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากฝุ่นละอองที่ต้องสูดดมและสัมผัสอยู่ทุกวัน และดูท่าทีว่าปัญหาเรื่องฝุ่นละอองนี้ยังคงสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไม่รู้จบ จากกิจกุหลาบคีรีถ่ายภาพ ทินภพพันธนาม รายงานครับ
ค่ะนั่นก็เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านตำบลพุกลางนะคะอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มีความเดือดร้อนทั้งเรื่องของที่อยู่อาศัยสิ่งแวดล้อมรวมทั้งสุขภาพด้วยนะคะ โดยเฉพาะการดำเนินการของภาครัฐเองที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร รวมทั้งผู้ประกอบการนะคะที่นั่นเขาได้เข้ามาแก้ปัญหาช่วยเหลือชาวบ้านมากน้อยแค่ไหนหรือยังนะคะ เราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้กันกับประธานสภาเทศบาลตำบลพุกลางอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี คุณวิชัยพันดีอยู่ในสายสวัสดีค่ะท่านประธานคะ
ครับผม
ค่ะล่าสุดผู้ประกอบการโรงโม่หินเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านในชุมชนนั้นมากน้อยแค่ไหนหรือยังคะ
ตอนนี้เขาก็กำลังลงมานะทีมมวลชนอะไรเขาก็ลงมาพูดคุยกับชาวบ้านอยู่
ค่ะ
กับดำเนินการกันอยู่
ค่ะค่ะเบื้องต้นมีรูปธรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างคะเห็นบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนหน้านี้จะซื้อทั้งเครื่องดูดฝุ่นมาช่วยเหลือหรือว่ามาชดเชยอะไรให้มีมาบ้างหรือยังคะ
เขาก็บอกว่าเขาแก้ไขแล้วนะในบางส่วนนะทางโรงงาน
ค่ะ
แล้วก็อีกทางคือมันเป็นชุมชนเขาก็กำลังจะซื้อรถดูดฝุ่นมาให้กับ
อืม
มาให้กับชุมชนคือมาดูดฝุ่นในชุมชนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วทำอะไรบ้างแล้วยังคะขณะนี้คะ
อะไรนะครับ
แล้วเริ่มดำเนินการหรือยังคะ
ก็เริ่มดำเนินการมาบ้างแล้วครับแต่มันยังไม่ดีเท่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับ
ค่ะ ค่ะค่ะมีมีขั้นตอนหรือว่ามีเป็นข้อๆเลยไหมคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างเช่นอย่างเรื่องเงินชดเชยเพราะว่าชาวบ้านตอนนี้ยี่สิบกว่าหลังบางส่วนเนี่ยยังคงยืนยันจะย้ายออกไป
อ๋อ ตอนนี้ทางที่ทราบมานะครับทางโรงงานก็กำลังให้คนของโรงงานนะครับลงมาพูดคุยกับชาวบ้านนะครับว่าชาวบ้านนั้นมีชาวบ้านหลังคาเรือนไหนมีความต้องการจะออกตอนนี้อยู่ในช่วงการที่ว่าเสนอราคากันเข้าไปยังโรงงานครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเสนอราคาขายบ้านเหรอฮะขายที่ดิน
ทางผู้ ครับผม
ค่ะ
คือที่อยู่มันติดกับโรงงานมากครับจนชาวบ้านเขาไม่ไหวแล้วอะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะประเมินณตอนนี้ชาวบ้านยอดล่าสุดที่อยากจะย้ายออกมีเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณยี่ยี่ยี่สิบกว่าครับ
ประมาณจำนวนที่แน่นอนมีไหมคะประธานคะ
อะไรครับ
จำนวนที่แน่นอนมีไหมคะคุณวิชัยคะ
มีจำนวนที่ที่แน่นอนก็มีแล้วครับ
ค่ะยี่สิบสามสิบหลังประมาณนี้
ประมาณยี่สิบครับยี่สิบกว่าหลังคาเรือนครับ
ค่ะที่จะต้องการย้ายออกแน่ๆ
ครับผม
ค่ะถ้าจะย้ายออกแน่ๆทางโรงงานก็จะรับซื้อที่ดินถูกต้องไหมคะ
คือโรงงาน
รับซื้อบ้าน
คือโรงงานได้ส่งตัวแทนของโรงงานได้ลงมาพูดคุยกับชาวบ้านบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรื่องผมก็ยังไม่ทราบว่าเรื่องมันไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าให้เสนอไปยัง คณะกรรมการนะก็คือเสนอไปทางโรงงานโรงงานเขาก็บอกว่าเขาจะเสนอเขาจะเสนอไปทางสำนักงานใหญ่
ค่ะ
ครับก็ยังไม่รู้ว่าผลคืบหน้ามันเป็นอย่างไรคือตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็น
ยังที่ที่แน่นอนลงมาครับ
อืมจะเป็นเรื่องของชาวบ้านกับโรงงานที่จะตกลงเจรจากันในเรื่องของ
ครับ
เงื่อนไข ค่าชดเชยที่จะย้ายออกไปถูกต้องไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วจะแล้วจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ทางเทศบาลได้เข้าไปไปไปพูดคุยกับชาวบ้านด้วยไหมคะ
อ๋อตอนนี้ถ้าคือตอนนี้ ทางชาวบ้านที่ผมฟังเสียงจากชาวบ้านมาคือว่าขอให้ออกพ้นจากตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ก็คงจะต้องใช้เงินชดเชยตัวนี้นะครับไปหาที่อยู่อาศัยใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วชาวบ้านที่เหลือล่ะคะ ที่จะต้องอยู่ที่นั่นจะทำอย่างไรคะ
แล้วก็คงจะต้องมีทยอยก็ต้องมีการทยอยออกกันนะครับ
ค่ะ ต้องย้ายแน่ๆ คือ อยู่ไม่ได้แล้ว ถูกต้องไหมคะ
ครับเขายืนยันอย่างนั้นว่าเขาจะต้องออกแน่
ค่ะถ้า ค่ะ ถ้ารวมที่ที่ทั้งหมดเลยเนี่ย ต้องออกเนี่ยกี่หลังคะ
ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับประมาณยี่สิบนะครับ
ค่ะ
ประมาณยี่สิบกว่าเนี่ยนะครับแต่ยังระบุไม่ได้ว่ามันเป็นยี่สิบกว่าเท่าไหร่
ค่ะ บางส่วนไม่อยากออกหรือยังไงก็ต้องออกอยู่ดี เพราะว่า
ครับ
จากสภาพแวดล้อมที่อยู่ไม่ได้จริง ๆ แล้ว
ครับ
ค่ะ คุณวิชัยได้ไปคุยกับชาวบ้านเบื้องต้นเขาต้องการอะไรคะ
เบื้องต้นครั้งแรกที่คุยกันก็อยากจะให้ทางโรงงานนั้นปรับปรุงนะครับเกี่ยวกับระบบการผลิต
ค่ะ
ทางในโรงงานแต่แต่การการปรับปรุงนั้นมันผลคืบหน้า มันไม่ดีเท่ามันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าแก้ไขไม่ได้เขาก็อยากจะออก คือเขาทางชาวบ้านเขาก็ไม่ไหวแล้ว
อืม ค่ะ จริงจริงๆความหมายของชาวบ้านคือถ้าแก้ได้ ถ้าโรงงานปรับระบบใหม่
ครับ
ก็ยังอยากจะอยู่บ้านอยู่ที่เดิมนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ แต่ทีนี้คุณวิชัยเองได้คุยกับทางเจ้าของโรงงานโรงโม่หินไหมคะว่าเขาจะยอมปรับปรุงระบบไหม
ก็ ก็ทางเทศบาลก็ได้ประสานไปยัง ทางโรงงานแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางโรงงานก็รับปากว่าจะแก้ไข แต่อีกส่วนหนึ่งชาวบ้านเขามาหานะครับเขามาหาแล้วก็พูดคุยกันในที่ประชุมประชาคมหมู่บ้านบอกว่ามันทุกวันนี้มันก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น
ค่ะ อืม
เสียงก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
ฝุ่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ ค่ะ เห็นเห็นบอกดูจากภาพแล้วเนี่ย ฝุ่นเป็นหนาเป็น
ครับ
เซนติเมตร เป็นเมตรเมตรเลยนะคะบางที
ครับ
บางจุดเนี่ย แล้วเห็นคุณวิชัยบอกว่ากลางคืนเนี่ยชาวบ้านเขาทีมข่าวลงไปดูก็ก็ก็ตรงกันว่ากลางคืนนี่ก็หนักกว่ากลางวันอีก
ครับผม
ค่ะ หนักยังไงคะ
ว่ากลางคืนมันก็ฝุ่นมันก็จะเยอะขึ้นหน่อยแล้วก็เสียงก็จะดังขึ้นนะช่วงกลางคืน
ค่ะ
เพราะตามที่เพราะว่าตามที่กรมควบคุมมลพิษเคยมาวัดไว้เสียงมันมันก็เกินอยู่แล้ว
ตอนนี้ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ไม่รู้ว่าทางโรงงานเขามีการปรับปรุงอย่างไรมั่งตอนนี้เขายังไม่ได้แจ้งเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาปรับปรุงส่วนไหนไปไปบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ชาวบ้านในตำบลพุกลางนะทั้งที่อยู่ใกล้ๆโรงโม่แล้วก็พื้นที่อื่นมองเรื่องนี้กันยังไงคะ
มันก็ขาวไปหมดแล้วครับตอนนี้
ค่ะคือไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะทนไม่ได้แล้ว
ครับ
ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้เห็นเห็นทางผู้ว่าสระบุรีแล้วก็ทางรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษเองจะลงพื้นที่จังหวัดสระบุรีเอง ไม่แน่ใจว่าไปที่ทุกกลางด้วยหรือเปล่าเพราะว่าจะลงพื้นที่อีกจุดหนึ่งเช่นตรงอำเภอหน้าพระลานเนี่ยนะคะ
อืม อ๋อ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าเพราะว่ายังไม่มีใครแจ้งกันมาเลยครับ
ค่ะแต่ว่าผู้กลาง ที่แน่ๆเนี่ยรอการเจรจาระหว่างผู้ประกอบการกับชาวบ้าน
ครับตอนนี้กำลังเจรจากันอยู่ครับ
ค่ะน่ามีกำหนดไหมคะว่า เส้นเส้นเวลาเนี่ยเมื่อไหร่ที่จะได้คำตอบที่ชัดเจน
เขาเขาก็ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเขากำลังดำเนินการอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับพวกชาวบ้านก็รอกันอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะถ้ามีความคืบหน้าจะตรวจสอบอีกครั้งนะคะขอบคุณคุณวิชัยพันดีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะประธานสภาเทศบาลตำบลพุกลางอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีบอกว่าอยู่ระหว่างการรอพูดคุยกันระหว่างผู้ประกอบการโรงโม่หินที่นั่นกับชาวบ้านใน ชุมชนใกล้ๆกับโรงโม่หินยี่สิบกว่าครัวเรือนนะคะหลายสิบชีวิตที่จะต้อง ดูเหมือนว่า ทางเรื่องสุดท้ายคือต้องย้ายออกไปและจะไปอยู่ที่ไหนก็จะเป็นปัญหาอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันแต่ว่าที่แน่ๆขณะนี้ถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยนะมีทั้งเรื่องของสุขภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะลำบากมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะไปติดตามความคืบหน้าถ้ามีความคืบหน้าเรื่องนี้อีกครั้งนะคะแต่ว่าช่วงนี้สู้กับภัยพักสักครู่เลยเดี๋ยวกลับมาค่ะ